อยู่บนระเบิดพอดี ครับ ครับผมก็หามีเดียวลงไปพอทัน
ลูกใหญ่เดี๋ยวให้น้องใหญ่
โอ้ย
ไปเรา เดี๋ยวเกิดของมานี่นะผมก็
ไม่ได้นะเดี๋ยววนใส่เสื้อก่อน
ข้างล่างกับแผ่นเหล็กตรงนี้แผ่นเหล็ก
พอกัน
ก็เดี๋ยวส่งไปตรงนี้ครับ
นี่รถพวกเราวะเนี่ย
ต้องเห็นคนกดเลยดิ หรือสายไฟไม่เกี่ยวเคโม
ไฟไม่เกี่ยวครับอันนี้น่าจะเป็นเตรียมงานต่อไปแน่
มานี่พี่
ถึงประมาณ สี่เมตร
จากบ้านหลังนี้
มีก้นบุหรี่อยู่ครับสอง
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปชี้ว่า ไม่ยิ้วกับโทรศัพท์ เพราะไม่มีสาย
รุ่นไหนรุ่นไหน วาย ที ป่ะ ไอ ที วี
ที เอช เอฟ สาม เอฟ แปด สามหรือแปด
อ๋อ ที เอช เอฟ แปด
ที เอช เอฟ แปด
คนที่ไหนอ่ะคุณ คนอีสาน อีสานคนแล้วก็คน ยี่ห้ออะไร
โปรโมท
โปรโมทเลย
กระปุกใส่ไอติมกระปุกใส่ไอติม
อ๋อกระปุก ที่เป็น Tupperware นะครับ
เอฟ แปด
ที วาย ที ใช่ไหมครับ
ที วาย ที
ที วาย ที ก็มาเลเซีย
ของมาเล
ฐานอยู่ไหนครับ ยาก็สิบแล้วนี่